สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอย สูตรแยกนอย วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เดือนสี่ปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลง หลังจากหลุดสามฮานอยผมก็ไม่ได้ลงเลย อ่ะมาดูของวันนี้ครับผมนะ มาเริ่มจากฮานอย เฉพาะกิจ วันนี้นะวันนี้ผมต้องเข้าแหละทุกคนนะต้องเข้าทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวแหละ วันนี้ขอให้มา เฉพาะกิจนะครับ วันนี้ก็นี่เลยสามกับห้า สามกับห้านะครับ ก็จะมี สามหนึ่ง สามเก้า สามหก ห้าหนึ่งห้าเก้าแล้วก็ห้าหก กันนะครับสาม สอง ห้าสอง สามเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์ อืมตัวฟันนะครับคิดว่าห้ามา ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สามหนึ่งห้าหนึ่งอ่าห้าหนึ่งห้าเก้าห้าหกแล้วก็สามหนึ่ง ฮานอยแรกเฉพาะกิจ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้ก็หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดแน่นอนก็จะมี หกศูนย์ หกแปด หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสอง กันนะครับ หกเก้า เจ็ดเก้า หกสี่นะ หกสี่เจ็ดสี่นี่ออกไปแล้วเอาเจ็ดสาม หกสี่แล้วก็เจ็ดสามนะ หกสี่เจ็ดสาม อืมหกกับเจ็ดเอา เอาหกเนาะ ฟันหกนะครับตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผมหกศูนย์หกแปด หกสองแล้วก็เจ็ดสอง ฮานอยพิเศษก็จบไปแล้วหกกับเจ็ด ต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมคือให้เด่นเหมือนกันนะ เด่นเหมือนกันนี่แหละ นี่แหละหกกับเจ็ดนะวันนี้นะขอให้ไหล ขอให้ไหลขอให้มา ตัวนี้นะครับก็จะมีหกหนึ่ง หก สอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม กันนะครับ หกสี่ เจ็ดสี่ หกแปดแล้วก็เจ็ดแปด ฟันหกนะครับผมตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นหกหนึ่งหกสองหกสามแล้วก็เจ็ดสอง หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดสองนะครับผม สำหรับฮานอยปกติก็จบไปแล้ว หกเจ็ดต่อไป ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดนะครับ หกศูนย์ หกสองหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่กันหกห้า เจ็ดห้า หกสาม หกหนึ่ง ฟันหกนะครับตัวเน้น นี่แหละวันนี้นะหกศูนย์หกสองหกสี่แล้วก็เจ็ดสอง แนวทางนะครับหวยฮานอยสูตรแยกนอยก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข หก เลขเจ็ดแล้วก็เลขสอง นะหกเจ็ดสองนะครับผม พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นนะมาจับคู่กับเลข หกเลขเจ็ดแล้วก็เลขสองได้เลยนะหรือว่า เวลาไปซื้อก็ก็ก็เน้นนะครับผมนะเน้นเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขสองนะ เน้นเน้นสามตัวเลขนี้นะ อ่ะก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับหวยฮานอยวันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะก็ขอให้มีขอให้มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปหวยลาวแล้วก็ ฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันนี้สวัสดีครับ